สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่าเข้าสวนยามมื้อแลงครับพี่น้องยามประมาณเวลาตอนนี้ก็ประมาณ4โมงแลงเนาะครับพี่น้อง ก็มาเลาะเบิ่งสวนทุเรียนครับว่าจะขึ้นน้ำดีหรือบ่ขึ้นน้ำดีเพราะว่ามื้อวานนี่ก็รดน้ำไปแล้วครับ มื้อนี้ก็ดูต้นแต่ละต้นก็งาม ใส่ได้เลยแหละครับ ช่วงนี้ก็มีความสุขครับพี่น้องถ้าเห็นต้นทุเรียนเป็นแบบนี้แต่เสียดายใบเพิ่นจักหน่อยไปหน่อยหนึงนะครับพี่น้องพอดีเมื่อวานเขาไปบ้านเดือพี่น้องว่า บอกให้ฟังภาษาบ้านผมเลย ก็ภาษาบ้านผมเป็นภาษาญ้อนะครับพี่น้องเริ่มภาษาญ้อภาษาญ้อฟังง่ายๆฟังง่ายๆง่ายๆสบายๆครับพี่น้องนี่ก็เบิ่งทุเรียนไปน้ำ เห็นบ่ครับนี่ งามอยู่เลยครับแตกยอดดีครับที่นั้นทำไปเรื่องอีกกอนึงครับ อีกกอนึงก็งามคือกันนี่ครับกอนี้ก็มันสิ5 ปีแล้วครับกอนี้แต่ว่าบ่ค่อยต้นใหญ่ครับเพราะว่า เพิ่นเจอโรคดูครับต้นนี้จักเดี๋ยวเป็นเชื้อราดำตัวก็เป็นนะพันนี่ครับ ใบร่วงหน้าหนาวเมื่อกี้เพิ่นก็เป็นนะเพิ่น เป็นหยังเพิ่นเป็นนะเบิดครับต้นนี้ เนี่ยเบื้องต้นนี้ที่บ่ค่อยได้ป่วยครับต้นนี้ ต้นนี้ถือว่าโอเคเลยเห็นบ่ครับนี่ในการตัวนี้ครับต้นนี้5 ปีนะครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งปีหน้านี่ถ้าต้นเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้หรือว่าง่าเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้พวกว่าสิลองเอาดอก หัดเอาดอกก่อนครับพี่น้องบ่สิบ่เว้าฮอดผลเด้หัดเอาดอกก่อนบ่สิบ่เว้าฮอดหน่วยนี่เห็นบ่ แต่งกิ่งก็พอดีดีใช้ได้พอประมาณนะ ส่ำความรู้ความสามารถเฮานี่แหละครับอาศัยไปเบิ่งส่วนไอ้สายแต่ละคนแล้วก็มาพัฒนาของเจ้าของครับพี่น้อง นี่เรื่องปุ๋ยเรื่องยาก็10 10 10พูดแล้ว10 10 10หมายความว่าพ่นซื้อทุก10มื้อนะครับแล้วพ่นทุก10มื้อครับพี่น้อง มาเบิ่งกอนี้ครับพี่น้องกอนี้ก็อยู่ประมาณ ปีกว่าๆครับต้นนี้ พร้อมกับต้นที่อยู่ขวามือผมนะครับแต่ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ ถือว่าเป็นต้นที่ใช้ได้อยู่บ่ค่อยมีปัญหาครับต้นนี้ นี่มันเบิ่งอีกต้นนึงครับพี่น้อง เบิ่งเป็นกำลังใจคุยกันไปแล้วครับพี่น้องพวกนี้บ่มีสาระเดี๋ยวรอบหน้าผมสิไปหาพี่ศักดิ์ ไปเบิ่งสวนพี่ศักดิ์กัน ว่าเพิ่นปลูกฮอดใส่แล้วตอนนี้ครับต้นนี้ก็แตกยอดดีๆเลยครับพี่น้องเห็นเนาะ ในการอยู่ครับสูตรปุ๋ยผมพ่นทุก10มื้อนี่ครับในการ หว่านทุก10มื้อพ่นทุก10มื้อแต่ซื้อบ่หลายนี่ค่อยๆซื้อคือผมว่าแหละครับพี่น้อง เห็นบ่แตกยอดดีๆครับ งามอยู่เสียดายที่มันเป็นอันนี้เป็นใบจุดเหลืองๆในใบอ่อนนะครับเพราะว่าแพ้อะไรสักอย่างนึงอยู่นี่ ผมกำลังหาวิธีแก้ไขอยู่ครับกำลังหาสาเหตุว่าเกิดจากหยังครับ จุดเหลืองๆในใบนี่ครับเดี๋ยวถ้าผมหาสาเหตุได้แล้วเดี๋ยวผมสิมาบอกกันฟังเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่นปลูกง่ายคือต้นอันนี้นะใบมะกรูดนี่คือสบายเนาะ ปลูกอะไรก็ขึ้นนะใบมะกรูดเห็นบ่ นะแตกยอดอันนี้ตัดยอดเพิ่นออกนี่ครับเพื่อเพิ่นจะได้บ่ขึ้นสูงหลายยังเอาง่าย ไปเฮาลงไปเบิ่งข้างล่างในคูซาครับพี่น้อง ในคูซาเอาไม่ยังอันนี้โอ้อันนี้ฮอร์โมนสารยาบำรุงสมัยผมปลูกมะหมูนะครับผมไปเบิ่งในโกดังพอ ของเก่ายังเหลืออยู่ผมเลยเอามาใช้ ลองเบิ่งว่ามันสิบ่ตายซะบ่มันไม่ขาดอายุหรอ10 ปีแล้วครับฮอร์โมนรุ่นนี้ก็อยากมันเอามาลองพ่นเบิ่งอาทิตย์หน้าผมสิลองพ่นเบิ่งครับ พวกหลายๆอย่างโบรอนพวกตะเลือนนี่นะประมาณนี้4 5 6 ขวดนะครับ อันนี้กอนี้ก็ประมาณที่ฮอดปีแล้วมั้งครับกอนี้ผมว่าผมปลูกอีคูซ่าเนี่ย พอเอามาปลูกซ่อมมาหน้าเพิ่นตายมองกันตัวเก่าพันนี้ อันนี้ก็ก้านยาวครับพี่น้องเห็นบ่โอ้ก้านยาวกอนี้ กว่าสิฟื้นได้นี่พอแหงพี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ดนั่นพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะยอดเพิ่น งามคักโอ้ยเนาะ ก้านยาวสมชื่ออันนี้ครับพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ยามหนาวเพิ่นก็ยันหมู่ลื่นได้ใบหล่นคือกันครับพี่น้อง นี่เอาเอ็ดหยังกันสองแม่ลูกนี่เอาเอ็ดหยังตกน้ำซะเด้อ พุ่นน่ะเอาพุ่นน่ะโอ้ยพ่อโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาตกน้ำพากันแม่ตกน้ำซะเนาะลูกสาวหล่าผู้ค้านี่ก็ได้ นี่อันนี้ก็ก้านยาวครับพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ก้านยาวยาวอีหลีครับพุ่นน่ะ เป็นทุกโรคเพิ่นนี่ครับพี่น้องจักแม่นพี่สัง โอ้หลายๆอันครับ เป็นทุกโรคใบหล่นก็เป็นเข้าโรคครับเพิ่นนี่ครับต้นนี้ มันเป็น